จะให้แม่เริ่มหรือว่าหนูอยากเริ่มเอง
แม่ก่อนแล้วกันผมขอคิดกัน
จริงๆเขาก็บอกว่าเขาอยากจะแบบว่ามีใครเป็นที่ปรึกษาเขานิดนึง เพราะว่าในส่วนตัวของเขาเขามีความรู้สึกว่าเวลาเขา คุยอะไรกับคนอื่นหรืออะไรเวลาคนอื่นไม่ยอมรับแล้วเขารู้สึกเขาผิดหวังเหมือนกันที่ทำให้คนอื่นยอมรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกเอ๊ะแล้ว เขาควรจะต้องทำไงกับคนอื่นดีให้คนอื่นรู้สึกดีๆดีไหมตามใจคนอื่นไปตลอดดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างกับเพื่อนเนี่ยถ้าสมมติว่ามีความเห็นอะไรออกมาเขาบอกความเห็นของเขาว่าเพื่อนมัก จะไม่ค่อยยอมรับแล้ว เหมือนกับเขาก็อยากช่วยเพื่อนเพื่อนก็บอกไม่ต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นความน้อยใจเขาอะไรมันคือเขาก็รู้สึกว่าอึดอัดอย่างเงี้ย
อืม
ก็ เขารู้สึกว่าเขาเกิดมาไม่มีประโยชน์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยทำไงดีอะไร
อืม
มีอะไรเสริมลูกแม่
อืม
ท่านแม่ฟังหนูแล้วแม่
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ก็ ก็ กลัวแม่โกรธอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมมีไหมมีกลัวแม่
เล่ามาเรื่อยๆฮะผมยังโฟกัสไม่ค่อยได้
อ่า
คนอื่นมักไม่ค่อยให้ความเชื่อถือเราเป็นอย่างนี้เหรอ
อ่าครับ
ความรู้สึกเขานะคะ
อืม
ได้รับการยอมรับเพื่อนก็ เหมือนกับรู้สึกว่าคนอื่นไม่ได้รับการยอมรับแล้วก็
มันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งคุณไม่ค่อยได้รับการยอมรับหรือเวลาคุณไม่ได้รับการยอมรับแล้วคุณเสียใจมาก ประเด็นมันอยู่ที่ไหน
เออ
อืม
เข้าใจคำถาม
เข้าใจ
อ่า ตอบ
อันไหนประเด็นอยู่ไหนหรือทั้งคู่
น่าจะทั้งคู่ครับ
น่าจะทั้งคู่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทั้งคู่เอาประเด็นแรกก่อน คุณมักจะไม่ค่อยได้รับการยอมรับแปลว่าอะไรแปลว่า เวลาไม่ว่าจะคำพูดหรือพฤติกรรมของคุณมักจะ ไม่ตรงกับชาวบ้านเขา มันมีสาเหตุไหมอะ
เขาขี้รำคาญขี้หงุดหงิด เป็นไหมลูก
เป็น
ก็เหมือนกับ
ลองขยายความหน่อยฮะหรือยกตัวอย่างสักสอง หนึ่งถึงสองตัวอย่าง
บางครั้งเขาคิดง่ายๆเขาบอกว่าคนอื่นทำไมคิดยากอ่ะเหมือนอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็น
มันคือบางอย่างมันไม่ต้องแบบ ไม่น่าจะทำงี้ถ้าเกิดผมว่าน่าจะทำงี้มันน่าจะดีกว่ามันน่าจะเร็วกว่า
อืม
ไม่เข้าใจว่าแบบต้องทำไมต้องให้มันทำช้าๆอย่างเงี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยล่าสุดนะเขาแต่งชุดนักเรียนไป เหงื่อเปียกของคุณแม่ก็จะไปงานศพคุณแม่บอกเปลี่ยนเสื้อดำหน่อยแล้วกันลูกเพราะว่าเราก็ไปช่วย
ครับ อืม
ก็บอกว่าไม่เห็นน่าจะต้องเปลี่ยนเลยอะ
คน อะไรเงี้ยเขาก็บอก ทำไมไม่เห็นต้องเปลี่ยนเลยของหนูต้องไปรับแขกอะลูกแล้วก็เป็นเจ้างานนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เหงื่อมันเต็มไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวมันจะ
อื ม
นั่นไปเขาก็มีความรู้สึกทำไมต้องเปลี่ยนอะไร
อื
อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ม ไออันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
เป็นตัวอย่าง
ซึ่งก็ มักจะเกิดขึ้นกับ ทั่วๆไปไม่ว่าคุณจะเจอใครกับเพื่อนกับนู่นนี่นั่นก็คล้ายๆทำนองนี้
อืม
อ่า
อ๋อแปลว่า พื้นฐานแล้วคุณเป็นคน เอาแต่ความคิดตัวเอง เป็นอย่างนั้นไหม
เขาน่าจะเป็นคนง่ายๆสบาย
เอาอย่างเงี้ยมัน
ๆเออมันใจความ
แล้วแต่คนที่เอาแต่ความคิดตัวเองก็มีทุกแบบอ่ะพวกเยอะก็เยอะไปหมดเลย พวกง่ายก็ง่ายไปหมดเลย
อ่า
พวกไม่เอาคนอื่นก็ไม่เอาคนอื่นเลย สรุปแล้วรวบยอดคือคุณเป็นคนที่เอาแต่ความคิดตัวเอง
อืม
เป็นอย่างนั้นไหม
อาจจะจริง
นั่นคือการวิเคราะห์หรือว่าเป็นที่อาจารย์มองหรือว่ายังไง
ก็วิเคราะห์จากที่เล่ามา
อืม
เพราะมันต้องหาค่อยๆหาครับว่าแบบเอ๊ะทำไมคนอื่นไม่ยอมรับเราเพราะอะไร ต้องรู้ไง
เขาเป็นคน นั่นไปอ่อนไหวไปแล้วเหรอคะ
คนที่เอาแต่ความคิดตัวเอง
อารมณ์อ่อนไหว
ไม่ใช่กลุ่มอ่อนไหวนี่ ไม่ใช่เนี่ย เขานิสัยเหมือนใครนิสัยเหมือนพ่อหรือแม่
ไม่ทราบ
ไม่
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้ต้องถามตัวเขา
ทราบ นิสัยเหมือนใครปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา
อืม น่าจะพ่อนะครับ
พ่อก็เป็นคนเอาแต่ความคิดตัวเอง
อืมไม่ค่อยนะเขาแบบเหมือนพอทำอะไรพลาดแล้วเขาก็ ย้อนนึกว่าไม่น่าทำอย่างนี้เลยแบบหลายๆครั้งนะ รู้สึกว่าตัวเองมันผิดทำอย่างนี้มันผิดแล้วก็เอาแต่มาคิดคิดคิดอย่างนี้มันเลยทำให้ไม่รู้สึกแบบ
เหรออันนั้นมันคนละประเด็นกับของคุณเลย
อืม
นี้เรายังไม่ต้องสรุปนะก็คุยให้เรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับอาจารย์พูดนะฮะอาจจะต้องค่อยๆหาไปเขาจะนึกอะไรได้เขาก็อาจจะยังคุยวันนี้มาปรึกษาเล่าให้อาจารย์ฟัง ว่าเขาเป็นอย่างนี้นะ
ก็แก้ปัญหากันเลย ไม่มีอะไรยากหรอกครับ แก้เลยไหมแก้ปัญหากันเลยแต่นี่ไงต้อง เพราะว่าอะไร คนอื่นไม่ยอมรับคุณผมช่วยไม่ได้ ใช่ไหมมันต้องไปสะกดจิตคนอื่นให้มายอมรับคุณมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณมักจะน้อยใจที่คนอื่นไม่ยอมรับคุณ อันนี้ช่วยได้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการแก้ต้นเหตุ มันก็เป็นการ ทำให้คุณเปลี่ยนนิสัยเป็นคนที่ยิ่งไม่แคร์ชาวบ้านใหญ่เลย
อ่า
คนที่ไม่แคร์ชาวบ้าน ก็มีทั้งส่วนดีส่วนเสีย
เออ
ใช่ไหม
ส่วนดีคืออะไรนะ
ส่วนดีคือก็ดีเป็นตัวของตัวเองดี ส่วนเสียคือก็ไม่มีใครคบ
อืม
อืมง่ายๆ
เข้าใจ
ใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้าเราหาลึกกว่านั้น ว่าเอ๊ะทำไมคนเขาไม่เคยยอมรับคุณเพราะว่าอย่างนี้อย่างคุณแม่ยกตัวอย่างแล้ว <coughs> แปลว่าอะไร <coughs> นะครับ คุณแม่ใส่เสื้อดำไป นะเพราะว่าอะไรมันจะได้ดูเรียบร้อยเขาจะได้ไม่ว่าเอาจะได้ดูให้เกียรติงาน
อืม
ใช่ไหม ก็ดูเหมือนคำนึงถึงคนอื่น
อืม
ใช่ไหม แต่สำหรับคุณก็คือเอ้ย มันก็เสื้อเหมือนกัน มีปัญหาอะไรมันก็คือเสื้อนักเรียน
ใช่
เหมือนมีปัญหาเลย
มันก็สีขาวงานศพก็ใส่สีขาวได้
เออ เขามองงานขาวดำ
ผมก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเสื้อวันหลายตัวมันน่าเบื่อ
ก็ แล้วถ้าอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งก็แปลว่านี่ไงคุณเอาแต่ความคิดตัวเอง คุณมักจะไม่ตามคนอื่น ทีนี้คำว่ามักจะไม่ตามคนอื่นต้องไปค้นอีกว่ามักจะไม่ตามคนอื่นเนี่ย มันมีเรื่องของ เหตุผล กับเรื่องความชอบไม่ชอบ ใช่ไหมถ้าโดยเหตุผลอย่างเช่นคนอื่นบอกว่าเอ้ย ลองเอานิ้วใหญ่ปลั๊กไฟดูสิ ดูซิว่ามีไฟหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าไม่เอา เดี๋ยวไฟดูด อันนี้เหตุผล ใช่ไหมแต่ความชอบไม่ชอบเนี่ยนี่ไงเรื่องใส่เสื้อผ้า ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ใส่เสื้อขาวหรือจะใส่เสื้อดำมันก็ไม่มีใครตาย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า ถ้าคุณใส่เสื้อดำไป ใช่ไหมถ้าคุณใส่เสื้อดำไป แม่ก็สบายใจก็ดูเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ
อืม
งานที่คุณไป นะเจ้าของงานเขาเป็นคนแบบไหน แม่อาจจะรู้นิสัย ใช่ไหม
ใช่
แม่อาจจะคิดว่าให้เด็กแต่งตัวให้เรียบร้อยไปดีกว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะรู้สึกเอ็นดูใช่ไหมใส่ชุดนักเรียนไปปอนๆใช่ไหมแล้วชุดนักเรียนคุณอาจจะแบบ ไม่เรียบร้อยไม่สวย
อืม
ใช่ไหมอาจจะดูไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเอาเรื่องความชอบไม่ชอบแล้วมันก็จะมีข้อโต้แย้งแต่ว่า นั่นน่ะ นะคุณไปงานไหนล่ะ ใช่ไหมถ้างานนั้นเขาแต่งเรียบร้อยกัน ก็แปลว่าคุณก็ จะแปลกแยกอยู่คนเดียว แล้วถ้าคุณเลือกจะแปลกแยกเสมอก็สมควรแล้วที่จะไม่มีใครฟังคุณ นะแต่ถ้าคุณอยากจะทำตัวกลมกลืนกับสังคมให้เขายอมรับคุณ
อืม
ใช่ไหม มันก็ต้องแบ่งกัน มันก็ไม่มีหรอกที่ฉันต้องตามคนอื่นทุกเรื่องเพื่อเขาจะได้ชอบฉัน นะแล้วฉันก็ไม่มีความสุขเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองทุกอย่างเป็นเรื่องเหตุและผล ใช่ไหม ทุกอย่างเป็นเรื่องว่า ถ้าคุณตามใจคนอื่นข้อหนึ่งวันหลังเขาก็จะได้ตามใจคุณบ้าง
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าตามใจคุณทุกเรื่องหรือตามใจเขาทุกเรื่อง คนเรามันจึงจะอยู่ร่วมกันได้แบบนี้เพราะฉะนั้นมันจึงอยู่ที่คุณว่าคุณแคร์มนุษย์โลกมากน้อยแค่ไหนมันมีคนบางคนที่มันไม่สนใจใครทั้งสิ้นในโลกแต่ถ้าไม่สนใจใครทั้งสิ้นในโลกไม่มีใครคบคุณ ก็อย่ามาเสียใจทีหลัง
ต้องยอมรับนะ
ใช่ไหมแต่ถ้าอยากให้มีคนเขา ยอมรับเราบ้างเราก็ต้องยอมรับในความเห็นคนอื่นบ้าง
อืม
เขาบอกเอ้ยทำอันนี้ให้หน่อย ทำอย่างนั้นหน่อยทำอย่างนี้หน่อยใจคุณก็อาจจะแบบ แต่แบบ ทำตามไปก็ไม่เห็นเสียหายทำตามก็ไม่ตาย นะลองทำนิดนึงมันก็ไม่ได้เหนื่อยมันก็ไม่ได้เสียเวลามันก็ไม่ได้ออกแรงอะไรก็ทำตามไปเพื่อเขาจะได้ชอบใจ ใช่ไหมเขาชอบใจวันหลังก็คุยกันได้คุยกันรู้เรื่องใช่ไหมเขาวันหลังเขาก็จะได้เผื่อจะตามใจคุณบ้างแต่ถ้าวันนี้คุณเลือกจะขัดใจเขา วันหน้าเขาก็ต้องเลือกที่จะขัดใจคุณ
อืมครับ
อ้าว คุณสรุปให้ผมฟังหน่อยว่าสรุปแล้วปัญหาของคุณอยู่ตรงไหน
คือผม ชอบทำตามแต่ใจตัวเอง โดยที่ไม่คำนึงถึงคนอื่น
เออ เป็นอย่างนี้ไหม
อืม
ก็นั่นแหละก็เพราะก็เป็นอย่างเนี้ย ใช่ไหม อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวไม่ต้องแปรงฟันก็ได้ ไม่ต้องอาบน้ำล้างหน้าก็ได้กางเกงในไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ห้องไม่ต้องจัดก็ได้ ใช่ไหมแต่เมื่อคุณออกไปสู่โลกภายนอกคุณไม่แปรงฟันไม่ได้ไม่ล้างหน้าไม่ได้ ไม่เปลี่ยนกางเกงในไม่ได้ ใช่ไหม
ครับ
เหมือนกันแหละเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเรา ที่เราจะ ให้คนอื่นยอมรับเรา